ปีที่ 2 แล้วนะที่เราเชื่อฝีมือเขาแล้วเราเชื่อใน CT Studio เราถึงมาเราไม่ไปทำที่อื่นเพราะว่ากลัวเจ็บกลัวบวมและกลัวสีออกมาไม่เป็นแบบที่คิด
ครับวันนี้อยู่กับคุณเก๋สุดสวยของเราเลย
ค่ะ ปากดำดำถึงขั้นม่วงเพราะตอนเด็กๆเราก็จะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะสมัยมัธยมก็อาจจะมีปัญหามาจากเรื่องของการสูบบุหรี่ตอนนั้นไม่สูบแล้วนะคะ
ย้อนไป2 ปีที่แล้วจำได้ไหมครับตอนนั้นที่มาเนี่ยตอนนั้นกลัวไหมว่าโหมันจะเจ็บเออ
กลั วเจ็บ กลัวทำงานไม่ได้กลัวแบบที่เขาเห็นตามข่าวอะปากบึนๆ <laughs> ม่วงๆเนอะออกมา
โหแล้วเราก็ประกาศข่าวด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่เราก็กังวลแต่พอเราทำไปตอนนั้นหนึ่งเลยไม่เจ็บเราหลับจำได้ปะ
จำได้
เราหลับจนต้องปลุกกันแล้วเราก็ไปทำงานต่อแล้วก็มีการถามว่าเราอ่านข่าวได้ไหมเราก็บอกก็ได้นะเราก็ยังขยับปากพูดปกติแล้วเราก็ไม่ทาลิปเข้ารายการด้วยมันก็ไม่ได้บวมไม่ได้ช้ำสวย
พอหลังจากทำไปอะครับ
ค่ะ
คุณเก๋เอาจริงๆชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนง่ายชีวิตง่ายขึ้นคือไม่ต้องทาลิปไม่ต้องกังวลหรือแม้กระทั่งปกติเป็นคนที่ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสตีกอล์ฟอย่างเงี้ย
อืม อืม
เวลาที่เราแบบต้องถอดแมสอะ คือคนนึกว่าทาลิปตลอดเวลาสีมันสวยหน้ามัน bright เอางี้ดีกว่ามันมีความมั่นใจจริงเวลาเราไปงานตีกอล์ฟเขาจะมีถ่ายรูป
เออใช่
candid อะแล้วเราครั้งหนึ่งเราเคยถ่ายก่อนจะมาทำ คือปากดำแบบ เห็นแล้วไม่อยากให้ใครเอารูปแบบนี้ไปใช้อะแต่ตอนนี้มันโอเคมากจะกี่ candid ก็มาเลยค่ะดิฉันสวยพร้อม
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ทำเสร็จก็คือ
ไปอ่านข่าวต่อค่ะ
ทำไปปั๊บก็อ่านข่าวปกติไม่มีอะไร
อ่านปกติไม่มีอะไรอาจจะแอบตึงตรงนี้นึงไม่ได้ตึงเพราะเจ็บนะอย่าชายังคงทำงานอยู่คือครั้งแรกที่เก๋ดูจากโซเชียลมีเดียนะตอนที่เรารู้จักกันครั้งแรกอะเราดูโซเชียลมีเดียเราก็ยังแบบ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าจากดำเลยคือตอนนั้นคือม่วงคือดำม่วงอะนึกออกใช่ไหมคะดำม่วงคืออารมณ์แบบเราต้องทาลิปตลอดเวลาแล้วเวลาการทาลิปตลอดเวลาไม่ได้แปลว่ามันจะดีขึ้นปากมันก็จะคล้ำกว่าเดิม
เออ
ลิปสติกนี่คือน่ากลัวมากปากจะคล้ำกว่าเดิมแต่พอทำไปแล้ว เดือนหนึ่งสีมันยังไม่ขึ้นตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
ยังไม่
ใช่ยังไม่เชื่อใช่มันมาช้าแล้วก็รอมันลอกก่อนแล้วถ้าไม่มั่นใจเราไม่มาปีนี้ปีนี้คือปีที่2แล้วนะ
ขึ้นมันมาช้าใช่ไหม อ่า
ปีที่ 2แล้วนะที่เราเชื่อฝีมือเขาแล้วเราเชื่อใน CT Studio เราถึงมาเราไม่ไปทำที่อื่นเพราะว่ากลัวเจ็บกลัวบวมและกลัวสีออกมาไม่เป็นแบบที่คิด
ปลื้มมากเลยครับถ้าอยากจะสวยอยากคุณเก๋เชิญครับที่นี่ครับ
รักไหม รักเนาะ
CT Studio ครับ
ไม่ใช่แค่สีค่ะแต่มันคือชีวิตใหม่ CT Studio ค่ะ